สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาพบกับผมช่องแชร์เรื่องเกษตรนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ มาทำคลิปเกี่ยวกับบอนสีเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ทำคลิปที่แล้วไปนะครับ แนะนำวิธีการเลี้ยงดูนะครับบอนสีนอกตู้นอกโรงเรือนนะครับกลางแจ้งแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมไปนะครับก็มีการตอบรับที่ดีนะครับเพื่อนๆเข้ามารับชม หลักพันวิวเลยเหมือนกันนะครับผม ก็ตัวผมเองก็ไม่ได้คิดว่าจะมีการชมมากขนาดนี้นะครับเนื่องจาก กระแสบอนสีมันตกลงไปแล้วนะครับผม แต่ว่ายังมีเพื่อนๆนะครับที่รักในการปลูกในการเลี้ยงบอนสีอยู่เยอะเหมือนกันนะครับเข้ามารับชมก็ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับการรับชมคลิปแล้วก็คอมเมนต์นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะ มา แนะนำเรื่องการเลี้ยง บอนสีให้ใบมันอยู่นานนะครับกับทฤษฎี และการปฏิบัติของผมเองนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ผม เอาจากประสบการณ์ของผมเองจากการเลี้ยงนะครับแล้วก็สังเกตครับ ซึ่งตัวผมตอนแรกนะครับเป็นคนที่ อยากเห็นแต่ใบที่สวยๆงามๆนะครับก็เลยทำการตัดใบเหลืองๆทิ้งนะครับผมตัวนี้เป็นข้อที่ผิดพลาดนะครับสำหรับเมื่อก่อนนี้นะครับผมเนื่องจากกระบวนการของ ต้นบอนสีพวกนี้เขาจะดึงสารอาหารจากใบหนึ่งก่อนนะครับเอามาเลี้ยง ตัวต้นแล้วก็เลี้ยงตัวใบใหม่ๆให้เกิดขึ้นมานะครับ ทำให้ ใบใหม่เกิดขึ้นมาเยอะๆนะครับได้นะครับผม ก็จะดึงสารอาหารจากใบเก่าๆนะครับที่เขาออกมาก่อนนะครับเอาไปเลี้ยงก่อนนะครับผมแต่ถ้าเรารวบรัดนะครับโดยการตัดใบทิ้งนะครับเขาก็จะ ย้ายไปดึงสารอาหารจาก อีกใบหนึ่งที่เขาออกมาต่อจากใบที่เราตัดทิ้งไปนะครับเขาจะดึงตัวนั้นเอาไปใช้ทำให้ ใบตัวนั้นมันเสื่อมสภาพเร็วนะครับเหลืองเร็วนะครับเมื่อมันเหลืองเร็วเราก็ต้องไปตัดอีกนะครับเขาก็เริ่มกระบวนการกับใบใหม่พอเราทำแบบนี้ซ้ำไป สรุปว่า ใบน่ะมันก็ออกไม่ทันใช่ไหมครับเมื่อใบออกไม่ทัน ใบสีของเรานะครับก็จะเหลือแค่ใบหนึ่งสองใบสามใบอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะไม่แตกเป็นพุ่มเป็นกอให้เรานะครับผม ตัวนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ผมได้เรียนรู้และสังเกตมานะครับหลังจากนั้นผมก็ทำการปล่อยไปเลยนะครับให้เขาเหลืองแล้วก็เหี่ยวลงไปเองนะครับให้เขาเหี่ยวแห้งเองพอเขาเหี่ยวเขาแห้งแล้วผมถึงจะทำการดึงใบ เก่าๆทิ้งนะครับ อย่างเนี้ยนะครับผมยังไม่ดึงทิ้งยังไม่ตัดทิ้งนะครับก็รอให้เขาเหี่ยวไปเลยนะครับ แล้วเราก็ค่อยดึงออกนะครับ ตัวนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบดึงใบนะครับไม่ใช่ว่าให้เราดึงตรงๆเลยนะครับดึงใบทิ้งอย่าไปดึงตรงๆนะครับให้ใช้หนึ่งมือนะครับจับต้นไว้นะครับ แล้วก็เอานิ้วมือเนี้ย สมมุติว่าครับอย่างนี้นะครับมือจับต้นไว้นะครับ แล้วเอานิ้วชี้นะครับกดที่โคนต้นไว้จับต้นไว้ด้วย แล้วก็เอานิ้วชี้กดที่โคนต้นไว้นะครับ อีกหนึ่งมือก็จับที่ใบแล้วค่อยดึงนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดนะไม่ได้พลาดนะครับ ให้เวลาเราดึงตัวต้นเนี้ยมันหักติดออกมาด้วยนะครับ ผมพลาดไปหลายครั้งนะครับ ก็เลยเอามาแนะนำนะครับผม เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกับเพื่อนๆนะครับผม แล้วก็ ไม่ต้องไปตัดนะครับ ดึงให้เขากาบใบหลุดออกมาเลย เพื่อที่จะ ได้ไม่มีกาบใบมันเน่า ติดต้นไว้นะครับ ถ้าเราตัดปุ๊บกาบใบพวกนี้มันจะเน่านะครับ แล้วก็ทำให้พวกมดแมลงอะไรพวกนี้มันมาอยู่ แล้วก็เกิดความเสียหายกับตัวต้นนะครับ เกิดเชื้อราบ้างเกิดอะไรบ้างต้นเน่าบ้างนะครับ ให้ดึงมาทั้งกาบนะครับ แต่ว่า กรณีที่ผมให้ดึงให้ใบมันเหี่ยว กว่านี้นะครับ ให้ใบมันเหี่ยวเฉากว่านี้ก่อนนะครับ ก้านมันเสียมันรีบแบนไปก่อนนะครับ ถ้ายังสดอยู่อย่าไปดึงทิ้งนะครับ อย่างเนี้ย อย่าดึงออกนะครับ เราต้องอดทนนะครับ ไปกับความไม่สวยของใบไปด้วยนะครับ รอให้เขา แตกยอดใหม่ใบใหม่กลางใบใหม่ออกมาสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ ถ้าใบนี้มันเสื่อมสภาพมันเสียหายมันเฉาลงไปสมมุตินะครับ เมื่อเราถอนออกแล้วเขาก็จะมาเริ่มกระบวนการใหม่กับใบนี้สมมติว่าใบนี้เป็นใบที่เกิดต่อจากใบนี้นะครับ มันก็จะมาเริ่มกระบวนการกับใบนี้ โดยการดึงสารอาหารนะครับ ทั้งหมดนะครับ จากใบนี้ นะครับ เอาไปเลี้ยง ยอดอ่อนที่จะกำลังจะแตกออกมานะครับ ยอดใบใหม่ที่จะแตกออกมา แล้วก็ ใบต่างๆเนี้ยใบพวกนี้ก็จะเอาสารอาหารจากใบนี้ไปเลี้ยงให้กลางใบ แล้วก็ใบโตใบใหญ่ขึ้นนะครับเขาจะค่อยๆดึงสารอาหารไปทีละใบนะครับ กระบวนการของต้นไม้จะค่อยๆดึงสารอาหารไปทีละใบ นะครับ เพื่อเอาไปเลี้ยง ต้นแล้วก็ใบอื่นๆให้แตกขึ้นมานะครับ เราต้องอดทนอย่าไปตัดเขานะครับ เนี่ยถ้าผมปล่อยใบนี้ให้เขาเหี่ยวเฉาไปเอง ใบนี้ก็ยังไม่เสื่อมสภาพมากนะครับ ก็ยังมีความสวยงามให้เห็นอยู่ ยังไม่เหลืองมาก ยังไม่แหว่งนะครับ เขาก็ยังคง มีสภาพที่โอเคอยู่ ให้รับชมที่สวยงามอยู่นะครับ แต่ถ้าเมื่อใดนะครับ ผมไปตัดใบนี้ทิ้งกระบวนการก็จะเริ่มมาดึงสารอาหารจากใบนี้ ใบนี้ก็จะเริ่มเหลืองเร็วขึ้นนะครับ เหลืองเร็วขึ้น เมื่อเหลืองเร็วขึ้นนะครับ กระบวนการมันก็จะเริ่มรวบรัดขึ้นนะครับ ก็ ดึงสารอาหารไปเยอะเหี่ยวเฉาเร็วขึ้น แล้วก็ต้องตัดอีก เมื่อตัดอีก มันก็มาเริ่มกับใบต่อไปอีกครับ อย่างเช่นใบนี้ใบนี้ให้ใบนี้ต้องขอไปเขาจะมาเริ่มกับใบนี้นะครับทำให้ใบมันจะลดลงเร็วขึ้นนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจดีไหมนะครับถ้าอธิบายได้ไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สรุปสั้นๆนะครับง่ายๆก็คือ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะครับตัดใบทิ้งนะครับใบเหลืองอ่ะพวกนี้ยังไม่แนะนำให้ตัดนะครับปล่อยให้เป็นกระบวนการเหี่ยวเฉาของเขาลงไปเองเลยถ้าใบมันไม่สวยจริงๆไม่อะไรจริงๆเราค่อยเอาใบเขามาหลบซ่อนนะครับ เอามาซ่อนก็ได้นะครับแต่ว่ายังไม่ต้องดึงเขาทิ้งนะครับให้เขาดูดซึมสารอาหารนะเอาไปเลี้ยงใบใหม่ๆให้เกิดใบใหม่ๆออกมาสัก2ใบถึง2ใบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาเฉาไปเขาก็จะเริ่มใบใหม่เองแล้วเขาก็จะเอาสารอาหารจากใบเนี้ยไปสร้างอีกใบถึง2ใบนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มปริมาณใบให้เยอะขึ้นแล้วก็ใบที่มีนะครับมันจะอยู่สวย สวยๆงามๆกับเราไปนานๆนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่ไม่ได้มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับฟังนะครับรับชมนะครับ แนะนำเป็น อสงไขยแล้วกันนะครับเนี่ยเป็นใบเก่าของเขานะครับเขาเริ่มเหลืองๆแล้วนะ แต่ผมก็ยังไม่ดึงออกยังไม่ตัดทิ้งนะครับนี่ก็เหลืองๆซิดๆนิดๆนึงก็ยังไม่เอาออกนะครับซึ่ง สาเหตุก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ถ้าผมดึงเมื่อไหร่กระบวนการ ดูดสารอาหารจากอีกใบหนึ่งก็เกิดขึ้นทันทีทำให้ใบนี้เสียเร็วนะครับ ทำให้ใบนี้เสียเร็วเมื่อใบนี้เสียเร็ว มันเหลืองมันเสียหายผมก็ต้อง ตัดต้องดึงทิ้งอีกเขาก็จะมาเริ่มกับใบนี้นะครับ ทั้งที่ยอดใหม่ใบใหม่นะครับเขายังแต่งตึงยังสวยยังแตกออกมาได้ไม่ดีพอเลยนะครับเราก็ต้องเสีย ใบไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้ เดี๋ยวใบนี้เหี่ยวไหม้ไปเองนะครับ เราก็ได้ยอดใหม่ 2-3 ยอดแล้วนะครับ ก็เป็นการสร้างใบนะครับ โดยตามธรรมชาตินะครับอย่าไป ตัดไปทิ้งอะไรครับ ถ้าเราเห็นว่ามันไม่สวยเราก็เอาแอบๆซะ ก็เพียงพอนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการดูแลใบให้อยู่กับเราไปนานๆนะครับของผมเองนะครับผมแล้วก็ การ สังเกตใบนะครับถ้าใบของเราเริ่มออกมาเล็กลงและใบอ่อนนะครับเริ่มออกมาเล็กลงไม่ใหญ่นะครับ เริ่มแกน นะครับก็ให้เราให้ปุ๋ยนะครับให้สารอาหารเข้าไปนะครับแล้วก็สังเกต นะครับพวกมดแมลงอะไรเนี่ยเข้ามาซุกมาทำรังหรือเปล่านะครับผมถ้าเข้ามาซุกมาทำรังก็หา ยามาพ่นนะครับกำจัดทันทีนะครับเขาจะได้ไม่ดึงน้ำเลี้ยงดึงสารอาหารออกไปนะครับ เพราะว่าตัวมดน่ะสำคัญอย่างที่ผมกล่าวไปคลิปที่แล้วเขาชอบเอาเพลี้ยมาวางที่โคนต้นแล้วก็รากนะครับจะทำให้ตัวต้นน่ะ มันเสียหายมันเน่านะครับแล้วก็ไม่แตกใบใหม่ๆออกมาหรือแตกออกมาก็ช้ามากๆนะครับผม ตัวนี้ต้องดูแลนะครับผม ก็ การเอามาเลี้ยงกลางแจ้งนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่างที่ ได้กล่าวไปก็คือการนำต้นที่เราจะเอามาไว้นะครับ เอามาปรับสภาพในร่มลำไร ปรับสภาพอากาศกับจุดที่เลี้ยงซะก่อนนะครับ อย่าเอามาไว้กับแดดตรงๆเลยนะครับ มันจะเผาแดด ต้องขออภัยจะเผาใบให้เสียหายอย่างของผมเนี่ยนะครับ เสียหายไปเลยนะครับ เพราะว่าแฟนเอามาวางไว้นะครับ เนื่องจากต้องการโชว์ต้องการเอาออกมามองดูนะครับ ซึ่งตอนแรกเขาอยู่ในร่มนะครับร่มเลยแหละ โดนแดดแค่ตอนช่วง8โมงถึง8โมงครึ่งนะครับ แล้วก็ มี ร่มเงาของชายคามาบังนะครับ แล้วทีนี้เอาอยู่ๆก็เอาออกมาวางตรงแดดเลย ตรงนู้นเลยนะครับ ก็เจอแสงแดดเล่นเข้าไปนะครับ เอาสบายเสียไปเลยนะครับเนี่ย เอาสบายเสียใบไม่สวยไปเลยนะครับ ก็ต้องเอามาวางปรับสภาพในร่มลำไรซะก่อนนะครับ ให้เขาปรับสภาพอากาศกับพื้นที่ให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอาออกแสง นะครับ แล้วก็ตนไม่ได้มีการคลุมดินด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะเอามาวางแบบนั้น เราต้องหาวัสดุอะไรมาคลุมดินคลุมความชื้นให้ดีซะก่อนนะครับ เพื่อที่ให้ความชื้นมันอยู่ตลอดวัน เขาจะได้ดูดความชื้นเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาไปเลี้ยงใบ ไม่ให้โดนแดดทำลาย ให้แดดเผาใบจนเสียหายได้นะครับผม ข้อสำคัญของการเลี้ยงกลางแจ้งก็คือน้ำนะครับ ควรรดตอนเช้าๆนะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปคลิปที่แล้วนะครับ สาเหตุเพราะว่า ความชื้นน่ะ ต่อวันน่ะในช่วงเวลากลางวันน่ะ ต้นไม้ของเรามันดูดซึมออกไปได้ไม่ดีหรอกครับ มันดูดซึมเอาไปได้น้อย เขาจะดูดซึม เอาไปเก็บเลี้ยงไว้ที่ก้านและใบอ่ะ ได้ดีก็ตอนที่เรารดน้ำเช้าๆนั่นแหละครับ เมื่อเรารดน้ำปุ๊บเขาก็จะดูดซึมทันทีนะครับ ดูดดึงเอาไปทีละเยอะๆเลย เอาไปไว้ที่ใบนะครับ เมื่อ ความชื้นที่ใบมันมีอยู่มากอยู่แน่นนะครับ เวลาเจอแสงแดดนะครับ มันก็จะช่วยลดอุณหภูมิทำให้ใบเสียหาย ได้น้อยลงนะครับผม นี่ก็เป็นกระบวนการของต้นไม้ที่ผมเองนะครับศึกษา นะครับผม ก็แนะนำกันประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ต้องขออภัยถ้าอธิบายได้ไม่ดีพอนะครับ กระบวนการการทำงานของต้นไม้ก็เกิดจากผมสังเกตเอามาเองนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการชมนะครับตัดสินใจของเพื่อนนะครับ ก่อนที่จะนำไปทำตามนะครับ แต่ว่าตัวผมเองนะครับได้ใช้อยู่นะครับ เนื่องจากสังเกตในแบบของผมเองนะครับผม ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝาก ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ